นี่
โอ้เอาอินเสิร์ตกันตอนนี้
<laughs> สวัสดีครับผม นี่ครับมาเที่ยวหาดนางคอย ส้มตำไก่ย่าง <laughs> ไอติมครับ ครับผม ตำตลาดเลยครับผม ของกินเพียบ
นี่คือเป็นสถานที่เที่ยวที่เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวผม อันนี้จะเป็นอะไรวะ
ฮอลิโด
โอ้เมนู
โอ้โหขอดู ปิ้งปลาขาวไม่ไข่ครับผม
จัดเลยจัดมาเลยครับผมจัดมาเลยครับ
จัดจานเลย
จัดมาเลยเอาแบบเด็ดๆ
เอายำเลยเอายำนะยำรสเด็ด
อ่าพี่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 แบบนี้เอา
โอ้โหสดๆเลยครับ ก็เห็นทุกร้านมีอันนี้ครับผมมาดูเขาเอิญยังครับ กุ้งทอด สุดยอดครับผม มีทุกร้านเลย เดี๋ยวจะมาเบิ่งต้มปลาแม่น้ำโขงครับผมเมนูเด็ด น่ากินมากเลย
ปลาลาดพริก
ครับ
ส้มตำ
อ๋อเป็นแบบ
ที่แล้วที่
ดูทุกวันอยู่
อ๋อขอบคุณครับผม ครับ ต้มปลาแม่น้ำโขงปลาเอียงครับ
ปลาคัง
ปลาคึงปลาคัง
ปลาคัง
เดี๋ยวเราเบิ่งปลาคังครับ เมนูนี้จักบาทครับ
หม้อละสองร้อย
ละสองร้อย
จ้า ปลาน้ำโขงแท้
ของแท้เลยนะครับ
จ้า
จับขึ้นมาจากนี้เข้าไปรับซื้อตลาดครับ
มีพ่อค้า พ่อค้าเอามาส่ง
ครับ
คนที่บ้านนี่แหละพี่อุดหนุน บ้านเดียวกันนี่แหละ
แบบน้ำข้นนะครับเนาะพริกเผา
ต้มยำน้ำข้น
ต้มยำน้ำข้น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผม แล้วก็เห็นมีหอมแขกหอม เขือเทศด้วย ปลาอย่างอื่นเฮ็ดบ่ได้ครับพี่
ไม่อร่อยไม่เหมือนปลาหนัง
ต้องเป็นปลาหนัง
ใช่
เตียงลงไป เอาเลยครับผม ตามตามปกติเลยครับ ความนัวนิดหน่อย ต้มยำมีหอมปลี ครับต้นหอมครับผม
ชีโรยหน้า
ครับ
แซ่บไม่แซ่บต้องจับดูดีไปก่อน
ครับ <laughs> นี่พักอันนี้หอมครับผมขึ้นฉ่าย โอ้ยสวยมากครับผม น่ากินมากเลย
เนื้อท้อง
ครับ หางของ
จ้ะ
เขาเปรี้ยวจากยังครับ น้ำมะนาว
น้ำมะขาม
น้ำมะขามป่ะครับ เบิ่งยังไงครับว่ามันสุก
ก็ดูเนื้อมันหดมันอันนี้ จ้ะ
เนื้อที่หดเข้าไป
ได้แล้วล่ะ จ้ะ
ใช่แล้ว
เออเออเออ
ร้อนๆเลยผม
เป็นนมน้ำข้นเนาะ
ครับ เป็นหม้อ สดๆลงมาน้ำข้นๆ เดี๋ยวนี้ปิดจะสุ่มครับ
ไม่เกิน สองสามทุ่มนะพี่
ครับ สดมากเลยน้ำเยอะๆเลยครับผม
น้ำเยอะ
ครับ
ค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
จ้ะพร้อมเสิร์ฟ
ยำรวมครับผม
ค่ะยำรวม
เป็นแต่นวดนะครับนี่ <laughs> สุดยอดเลยครบทุกอย่างหลายอย่างมากเลย
โบอาจารย์
ยอดครับผม
เต้นพอ ไม่ใช่ต้องคนนี้หรอ
หอมครับผม
มาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
กาฬสินธุ์ครับผม
อ๋อ
โอ้โหจานกี่บาทครับเนี่ยยำรวม
ยำรวมร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับผมเต็มจานล้นจานเลย หลากหลายมากเลยครบทุกอย่าง
รู้จักน้องร้านแกะสลัก
อ๋อครับ
โบ
สุดยอดครับ
เขย่าเขย่า
สุธิราชแดนซิ่งครับ
เออ
นี่ครับโอ้ตัวใหญ่ๆโอ้
อีกทีหนึ่งเลย
นี่
เอาได้ครับเอาลงลงครับวางวางวางครับ
สูง
อยากเห็นอยากเห็น
โอเคนะครับ เราจะ open มันแล้วนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับผม
ที่ ขอโซดาผม
อัน unbox กุ้งเต้น
โซดา
เนี่ยที่เด็ดเลยนิ่มใหญ่ครับผมสายสดน้ำ
โอ้พวกไหนพวกไหน
มาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
งุ้มไปก่อนได้ปะ เอาเลยสัตว์ มีปลาขาวไข่ครับผมเลยส้มตำนี่สีเจี๊ยบๆจริงๆครับสุดยอดเลยเหรอครับ ปลาเผาครับผมเป็นเมียงพ่อ
บนบน
เป็นแนวเป็นสุดยอด มาจัดเลย อยากซิมแล้ว
ปลาทางนี้มันแตกต่างกับปลาทางทางเขาเนี่ย
แม่น้ำโขงเนาะแม่น้ำใหญ่
ไข่มันใหญ่กว่าทางบ้านเขามันยาวกว่า
แต่จะซิมต่ำพุงทั้ง
บ่
มันมากิน
ตะกอนครับผมทางใดก็เลย
เอาส้มตำเพิ่มไหมคะหรือว่า
ก็ครับผม อืมเสียบเลย โอ้เผ็ดสาใจเลยแม่
ของจริงที่ก็
ป้าสุดยอดเลย อยากลองอันนี้เนี่ยแม่ หนังทองหนังทอง
ไม่มีปัญหาของมีประกัน
แล้วนั้นกล้องโฟสนาวินวันนั้นตก
น้ำน้ำโคกเจ๊ไดยังน้ำโคกก็ได้ดิกับผมสีก็ได้ครับดี
น้ำทองอะไรพี่
ครับละ
นี่ป่ะครับ
ครับ น้ำเล็กน้อยครับผม ครับ ขอพัดลมจังหน่อยครับมันเย็น ที่เดี๋ยวขากินครับตับ โอ้ยเด็ดเลย เอาไหมเอาเลย รออะไร
โอ้โหได้เมื่อกี้
กุ้งหรอวะ
เอาหน่อยดิ
สวยยังสีขึ้นนี่อย่างเดียว
นี่แหละ Luk Esan มากินอยู่เดียวเลยบ่เนี่ย
ก็ติดมาได้เลย
จังไหนยังมาถามเอ้าแม่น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 อย่างก่อนมันมาแม่น Luk Esan
เป็นรุ่นจักเรา
มาให้ให้แล้วมือ
ครับ อ่ะคือไทยไอ้นะพี่ครับ แต่จะพวกเคียงเป็นไทยนะ โอ้ยวางไว้ดีกว่า
มันมันมันสีมันสีแดงมาดิ
โอ้แล้วสัน
สัน
มันมันเด็ดมากเลย แต่มันแบบน้ำข้นๆสุดยอด การต้องเป็นบวง
แมน
ตั้งอยู่โซสะใจ มายำครับประหยัดยำเลยครับ อันนี้ก็แซ่บเนี่ยนี่วะ ตีน
นี่ครับที่เด็ดผมครับนี่ครับ
สุธิราชแดนซิ่ง กุ้งเต้น
เด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
ครบดีเลยในนี่มันมีตัวอย่างเลยไหม หอย กุ้งตัวใหญ่ครับผม
มันกุ้งโอ้เพียงกุ้งอยู่
กุ้งกุ้งกุ้ง
มีน้ำโขงมีทะเลนะครับ
อืม
กุ้งกุ้งกุ้งบ้านเนี่ย
โอ้คำใหญ่ปวดเดี๋ยวก่อน อืม ข้าวเหนียวพานแซ่บมากเลยอืม
ทานว่าพี่
ข้นๆนะครับ สุดอีหลี แซ่บๆครับแนะนำเลยมาเนี่ย เพื่อนยังก่อน <laughs> หาดนางคอย
อ่าน้องค่อย ความความมะเดื่อ ความมะเดื่อ
ครบเรือเนาะ
ความมะเดื่อครับความมะเดื่อ
มา
ทำผู้ใดมา
เสียคนแนะนำเนี่ย
นี่ครับฝากเลยครับความมะเดื่อครับผมสุดครับผม
เสียมา
อร่อยมากอร่อยกับข้าวอร่อยมาก
โอ้ยนี่แม่
ต้องปอกก่อนนะพี่ปอกก่อน
<laughs> บอกกันเด้เดี๋ยวขาวห้องมีบ่
ประมาณประมาณนี้ปอกก่อน
เบย
ทีเดียว Luk Esan ครับผม
คำโอ้โหนะ
อืม กุ้งลายเสือ กุ้งน้ำโขงบ่เนี่ย
กุ้งโขงเพราะว่าใจน้ำโขงต้องซื้อมาใส่บรู
อืม
เป็นไงพี่
แซ่บมาก
ใช่ไหม
เข้มข้นมันเปรี้ยวยังแบบจัดดีมากเลยลงโต มาให้ครบครับผม อยากพื้นชิมน้ำ จัดจานสวยพร้อม
ไม่
สด
พี่นุ้ต้องรับน้องนะครับ
นี่ไหน
นี่ดิ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขออยากชิมก่อน
เอาผมนั่นพี่นุ้รับน้องผมมันลวกปากผมเลยมันนั่นน่ะ ซีด ชีดอย่างว่าชีดพักผม
ปลาราดพริก
แม่นผักโขมอบชีส
โอ้โหชีดเดี๋ยวบางยินวะ
อื้อหือ
ไปหาแกไปไปหาแก
แซ่บมาก โอ้ตักได้บ่
แม่นก็ยังพี่เห็นมิ้วมันนั่นน่ะรับน้องมันนั่น
เอาซะ
โอ้
ลวก เอาเลยครับผมนี่ครับ
ต้องแบบนี้ครับผม
ขอบคุณครับ
รับน้องครับ
อืม
บ่ได้
สุดยอด
เพื่อนนะเพื่อนนะ
หนา
อืม
ค่าคล้องเงี้ยเนาะ
เอาท้ายเดี๋ยวเอาเมนูไหนครับผม
บอกครับแต้ม
ผมมิวว่ามิวสายส้มตำครับผม มิวสายส้มตำครับผม เป็นคนมากินส้มตำครับ
อืม
คือกินอาหารไทยไม่ค่อยเป็น
ตามมาคุยกัน
แซ่บ เดี๋ยวเคลียร์ออกยังเอาเลยกินได้เบิร์ดแล้วก็จะตามลงหันน่ะ <laughs> เอาตามพักกรอบ
หมูแดงนะ
ครับ ก็อยู่แบบเลย
กินอะไรก็อร่อย
นะไอ้นุก
มามาสิชิมมันได้ป่ะที่คนแต่ละชิม
ไข่ปลา
เอาไข่ปลาก็ได้
ปลาเข้าเครื่องตัว
เอออธิบายอยู่โรงยานมันคือป่าบ้านเฮาเด้อไข่ใหญ่กว่าซั่นไข่สุดตัวบ่
เอา
ตัวนี้บ่มีครับ
ล่ะไข่ขี้
<laughs>
เอาตัวบ่มีหรอนี่
เอาตัวนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยมันเนี่ย
ไข่ปลาอยู่นี่บ่คือไข่ปลาบ้านเฮาครับบ่คือทางกาฬสินธุ์
คือใครหามบ่
บ่คือครับ
อ๋อโอเค
ไข่นี่มันหลายหน่วยกว่า สุดยอด
เนี่ยแม่
อันมึกกับ คุณ
ขายบ่ครับ
ครับ
นึกว่าเจ้าขึ้นยังไก่ซะเลย
หมกไก่
มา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  เอาเอามาถุงนึงครับผมจ้างละถุงครับผม
ที่บ่ทายผู้สาวเลย
เจ้าบาทอ่ะ
บ่เห็น
เจ้าบาทแม่
ยางละถุงบ่ลูก
ย่างละถุงครับผม
เอาเลย
เออแล้วมันออกมาได้
ต้องมาต้องกินกุ้งเต้นครับผมริมโขง
เคยเห็นอยู่ครับเคยเห็นอยู่
กุ้งทอดนี่สู้ได้เลยแหละ
อ๋อ
ดำน้ำบาง
ไหน
กุ้งกุลาดำบ้านเฮาบ่
ผมมาหลบก่อนอ่ะผมผม
แม่นบ่
ตัวใหญ่มันเนื้อหวานเนื้อหลาย
มาหลบก่อนอ่ะร้านเปิดบ่ค่อยหลาย
กุ้งเต้นบ้านเฮาเราแต่มันตัวใหญ่อยู่น้ำโขงอะ
วันนี้ปุ๊บเขาเจ้าไอ้ ลากวิ่งไปนั่งร้านสุดท้ายพุ่นน่ะ
แซ่บรสชาตินะเขาเจ้าเฮ็ดอาหารแซ่บอีหลี
เราก็จะไปเอากุ้งที่พุ่นไหม ใช่ปะอยู่บนแม่น้ำ
แซ่บทุกเมนูครับอยู่นี่
ที่เขาเจ้าแช่ไว้หรอวะ
เจ็บครับ
เขามึง
ยังยัง
ขับซอยอยู่
อืมครับ
เอาน้ำลายจับ เห็นยืนมา
พอแล้วหลายอย่างเหรอ ต้องไปแกะได้เมนูนี่
กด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 
โอ้ผักอีเลือดพร้อมสุดยอดเลย
กดปุ่นอีกเออนั่นแหละ
ชอบมากครับผม
เอาติดมึงนะ
มีเสียง
ผมมีเส้นครับ Luk Esan เห็นขอบคุณบ่ได้เลยเอามาจองไว้เลยนี่
โอ้ยเดี๋ยว เที่ยว
อึ๊บ ความหอมด้วย
รอ
ได้ว่าได้ว่าได้ว่า
ผักชี
ว่าจะรอเลย
ต้นหอม
เอาหวังว่า
ผัดขาวน้ำครับ เกือบลืม ขอกดเลย
มาตาบ้านเลย วันนี้
เองได้
น้ำจิ้มใช่
ได้ปะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
มึงโพดอ่ะ
ผมพูดเลยแต่ว่าผมทีมระยะก่อนผมเพิ่งปวดของอะไร
เนี่ย
โอเคได้
จะ
โอ้ย
ยี่สิบนาทีผมของเลย
นะครับ มันก็ตายมันสั่นยังหน่อยครับผมมันดิ้น
ตายด้วย
มันมีแห้งสูบมือตัวนี้
อืม แซ่บมาก จิ้มแซ่บ ครับเมนูขายดีกว่าหมูตอนนี้
เอาว่าฟัง
สุดยอดเอาเลยครับผม ครับแซ่บทุกเมนูครับผมจะถึงคิว
จานนึงครับ
คำสัญญาณมันบ่ได้พี่เคียงเปิดไหมนะครับ
ปลาเผาส้มตำแล้ว
ใส่อันนี้เนาะ
ครับเปิดไมค์ปุ๊บเสร็จสัญญาณเสร็จเลยเห็นปะ
แม่นครับบ่ทันจะเปิดหมดเครื่องบิน
ครับปลาเผาก็ตับหงมันที่เข้ากันสุดๆที่โลกเลยนะครับผม อุ่นพร้อม เด็ดเด็ดเด็ด
เห็นคือปากกันไหนมึง หรือผมเกเมสวนนะครับวันนี้ก็ปลาตัวใหญ่ๆนะครับได้อยู่ข้างแม่น้ำโขงนะร้อนจัดเลยครับน้องๆร้อนจัดเลยครับเพื่อน
ผมว่านะครับทุนบ้ารถเลยซื้อรถแจกเขาเยอะคนเดียวเลย
อืมบ่ขึ้นได้เพียไปก่อนครับผมบ่ได้เซ็นละ
โอ้ ผมแปลกใจไปต้องเลยทุกวัน
ปลาเผายังร้อนๆเลยหยับหยับ
โอ้ช้อนโปลิโอ ตัดนิดหน่อย
เดี๋ยวขอเติมเสียงก่อน
เสือสีสม
สวัสดีครับ
<laughs> ยังก่อนน้องแหลกโปรตีนยังก่อนไปเตาไม่ไหล
โอ้ผมแบกิวนะวันนี้
อืม
ผมอยู่ที่หาดนางคอย นั่นครับแม่สาวน้อยนั่นคือแหล่งโปรตีนของผม
<laughs>
ผมต้องการมันผมจะบุกไปหามันแล้ว อุ้ยหัวหัวเขานะ
นี่ครับใครต้องการความสนุกง่ายๆฝากช่องน้องเขาไว้น้ำครับผมช่อง YouTube
ช่องอะไรนะ
ช่องฮาริดงนะครับ
ไฮดง
สุดยอด
ครับ
สะกดสะกด
H A E L เอ้ยโทษครับ H A L W E D O N G แค่นี้แหละครับฮาริดง
โอเคครับผม
โอเคครับ S ตัวใหญ่นะครับนอกนั้นตัวเล็กหมด ครับผมครับ
สุดยอด ครับกินกันแบบ
ส่วนตัวผมมีสองครับผม
มีความสุขมากเลย เลยก็ต้องขาดบ่ได้ครับขอบคุณเสียใหญ่ครับ เมียวเมียวหำสิ่งครับผม
เอา
สิ่งสมชื่อว่าจะได้รู้กันขึ้นนี่ล่ะ
ได้ดูแน่นอนครับผม พอมือขึ้นกับสิ่งพอแห้งแล้วผมตายืดอยู่ครับผม
นี่ตีหาแล้วขึ้นด่วนกัน
ตายืด ปีหาครับปีหาครับ
สุดยอดดี
นี่ครับ
โอ้ยกินข้าวไม่ใหญ่แน่เว้ย
เอ๊ะมันบ่ได้วะ
อืม
มากินตำบักหุ่งไหมครับผม
ตำหู เออแซ่บอีหลีขอบคุณน้ำอ่ะ
จบเลย
นี่ต้องแบบนี้ เจอคู่แข่งแล้วครับประเทศนี้โอ้สมพรถึกใจกันครับผมขอบคุณมิตรภาพที่ดีครับผม ได้เด่นได้น้ำกันนะมีลูกมีหลานกันมาเล่นน้ำกันเรื่อยๆครับผม ทำครอบครัวกันเรื่อยไปเรื่อยครับ
ใช่ครับ เคยไปหา
อืม
ที่ไร่ครับผมอยู่
เฮ็ดยังลวกปากก่อน
บ้านสวน
อืม
อันนี้ชิดชิดชิดเออพงแล้ว ที่บอกผม
เออ
ลวกปากครับผม
ลวกปากเอาซะเออ
เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้น
นี่ สุดยอดสุดยอด
มื้อนี้ฮะสิมี
ยังไม่จบเลยนี่
ให้จอให้จอพี่
จะไปไหว้พระ
มื้อนี้ไปอีกหลายที่ครับผม
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวเมืองเลยมีเยอะมากครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปครับวันนี้เริ่มต้นที่หาดนางคอก่อน ต่อไปจะเป็น
ท่าดีหมีครับ
ท่าดีหมีครับผมคือ
พระใหญ่ครับ
พระใหญ่ครับผม
แต่ตอนนี้มันมีสกายวอล์คครับแต่เขายังไม่เปิดครับเราพอซูมๆสองๆ
ไม่เปิด
มาอีกแล้วแหล่งโปรตีนมาอีกแล้ว
ได้อยู่ โอ้แม่โอ้
หัวเขามีเขา
พ่อหาใหญ่
ปุ๊บ ก็คือแล้วก็
ไม่แม่สาวน้อย
สุดท้ายเราจะอยู่ที่บ้านน้ำมีครับผม เป็นบ้านที่ ผมมาทำบุญประจำเปิดผมไปเอา ไปสร้างหอประชุมให้เขาเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วเขาต้อนรับเราดีมากกินอาหารอีสานอาหารป่าๆครับผม
สุดยอดครับ
จะไปแน่นอนครับวันนี้ครับ
โอเคครับผม
นี่ครับหาดนางคอย จะเป็นหาดยาวๆจักหน่อย มื้อนี้เรามากับน้อง น้องหยังก็ครับนี่
มาถ่ายอินเสิร์ตครับ
เอาอินเสิร์ต
มาถ่ายอินเสิร์ตจักหน่อยนะครับ
ส่วนหลายเขาก็มาถ่ายรูปกันครับ น้องเก๋เราอินเสิร์ตถ่ายอินเสิร์ตกล้อง เราก็ถ่ายรูป ส่วนหลายถ่ายรูป ครับ มานั่งเป็นครอบครัว เย็นครับลงน้ำแต่ว่าเทิงบกนี่ร้อนสุดยอดเลย นี่ครับ บรรยากาศดีแรง